ใครกำลังกลัวโดนเปรียบเทียบอยู่ไหมคะ วันนี้อุ้มก็อยากมาพูดคุยนะคะ ให้กำลังใจคนที่กำลังรู้สึกว่า เข้ามาในโลกโซเชียลแล้วรู้สึกว่ามันขาดกำลังใจ แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเรากำลังเดินไปในทางที่ถูกต้องหรือเปล่า หรือเราจะดีได้เหมือนกับคนอื่นไหม อยากจะบอกว่า สังคมสมัยนี้ค่ะ ด้วยความที่ทุกอย่างมันเข้าถึงกันใช่ไหมคะ ก็ มันทำให้เราอ่ะเห็นชีวิตส่วนตัวของคนอื่นมากกว่าปกติ ในยุคสมัยก่อนที่เป็นยุคพ่อแม่เราอ่ะเขาไม่ได้รู้ชีวิตส่วนตัวของคนอื่นมากเท่าปัจจุบันนี้ค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ แล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเหนื่อย ทุกคนมีปัญหา เป็นเรื่องธรรมดามากเลยค่ะ เอาไว้เรามาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนพลังงานดีๆกันนะคะ ขอให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่แห่งการ สนับสนุนให้กำลังใจนะคะ ขอกินไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ support กันในเชิงสร้างสรรค์กันค่ะ